ทุกคนวันนี้คุณนายก็ มาแกะลำไยนะคะ ส่วนที่ส่งไปให้เพื่อนก็ส่งไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นลำไยที่คุณนายแกะไว้ในเช้านี้นะคะ ใช้เวลาพอสมควรอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นจำนวนที่เยอะมากค่ะ แมลงวันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ แยกออกนะคะ หลังจากที่เราปอกเปลือกออกแล้วนะคะ เราก็จะมาแยกเนื้อกับเม็ดออกจากกันนะคะ คุณนายไม่ถนัดใช้อุปกรณ์นะคะ คุณนายถนัดใช้มือก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ไม่ไม่ไม่ทำสวยงามมากนะคะ เพราะว่า เราทำกินเองค่ะ เราไม่ได้ทำขาย นี่ค่ะ เพราะลำไยเยอะมากเลยค่ะ เราก็ต้องเอามาแปรรูปนะคะ เพราะกินไม่ทันค่ะ จะแกะประมาณนี้นะคะ ไม่เน้นสวยงามนะคะ ไม่เน้นสวยงาม นี่ค่ะ และแล้วลำไยที่เราแกะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เยอะมากเลยค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปต้มค่ะ เดี๋ยวเราต้องเอาไปล้างแล้วก็ทำความสะอาดก่อนนะคะ ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยค่ะ กว่า กว่าจะแกะเสร็จหมดตรงนี้นะคะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาใส่ถุง แล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ เวลาเราจะเอามาต้มหรือจะเอามากินแบบเย็นๆก็คือได้เลยนะคะ แล้วก็มาทำการใส่ถุงกันค่ะ ทำทำเป็นแพ็คๆไว้อย่างนี้นะคะ ถ้าเราอยากเอามาต้มแบบน้ำเชื่อมอะไรอย่างเงี้ย เอามาทำตอนไหนก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะเอาไปทำเอ่อลำไยข้าวเหนียวเปียกอย่างเงี้ย เราเอาไปทำได้นะคะ เพราะว่าเราแกะไว้แล้ว แล้วเราก็แช่ช่องฟรีซไว้แล้วเรียบร้อยอะค่ะ แต่ลำไยมันมีมันมีน้ำอยู่นะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวคุณนายจะเอาจะเอาช้อนมามาเอาน้ำใส่ถุงนะคะ เพราะว่าน้ำทั้งหมดมันเป็นความหวานของลำไยทั้งหมดเลยค่ะ เป็นมันเป็นน้ำหวานของลำไยนะคะ คุณนายก็จะทำแบบนี้ไปกินนะคะ แล้วก็แล้วก็เก็บไว้กินได้นานด้วยค่ะ มันก็สะดวกสบาย เป็นการถนอมอาหารด้วยค่ะ ก็ก็จะได้เยอะพอสมควรนะคะ อ่ะตรงนี้ตรงนี้ไม่เต็มก็ ใส่ถุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ